เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน MotoGP สนามที่4ฮะในปี 2021 กันบ้างครับกับ Johann Zarco ครับดูคาติพาแม็กฮะหมายเลข 5 นะครับซึ่งตอนนี้เขามีคะแนนนำอยู่ 40 แต้มเลยนะอยู่อันดับแรกของตารางการแข่งขันเลยนะครับ ซึ่งจบ 2 สนามแรกครับเขาจบอันดับ ที่ 2 ทั้ง 2 สนามเลยนะฮะ ทำให้เขามีคะแนน 40 แต้มนะครับ นำเพื่อนๆอยู่นะตอนนี้ สำหรับ ตารางการแข่งขันสนามที่3วันที่ 18 เมษายนนี้ หลังสงกรานต์นี้นะครับท่านผู้ชมเหลือเวลาอีกสัปดาห์กว่าๆครับ จะมีการแข่งขันในสนามปอร์ติเมาประเทศโปรตุเกสนะครับ มาดูกันว่านักแข่งหรือว่ารถแข่งทีมไหนครับจะทำผลงานได้ดีในสนามนี้ครับ วันนี้ก็อยู่ในสนามเคเลสฮะ ซาโก้ครับ
Just a few moments to go until the start of the Spanish Grand Prix.
จะจบอันดับ ที่เท่าไหร่ฮะวันนี้
These riders know it will be vitally important to take the first curve perfectly.
จะเก็บแต้มได้อีกหรือ เปล่าฮะ ต้องมารอลุ้นรับชมกันนะ เมียครับออกสตาร์ทอันดับแรกตอนนี้ ไฟแดงติดครับ ไฟแดงดับแล้ว ครับโอ้โหอะไรอีกเลยเนี่ย ซาโกครับแย่ไม่ได้ครับติดมอร์บิเดลี่ครับ บัตเตียนนี่ครับล้มไปครับ ลอสซี่ครับ ฟาบิโออยู่อันดับ 8 ตอนนี้ฮะ พลอยปากโลอันดับ 7 ครับออกทางตรงยาวครับ อุ้ย ยกลึกเกินไปครับ ตอนนี้แซงมอบิเดลี่ พลอยปากาโลครับ เจ้าแฟบล้มไปครับยามาฮ่าตอนนี้ครับ ล้มค่อนข้างเยอะนะสนามนี้ครับ มอบิเดลี่ตามหลังซาโก้อยู่ฮะ พลอยปากาโลยามาฮ่าเอ้ยพี่ฮอนด้าครับ โอ้หลงลืมหมดแล้ว อุ้ยเอาไม่อยู่ครับชนกับพลอยปากาโล เรปโซฮอนด้าครับทางตรงฮะ มาเวเล็กบียาเลส เข้าสู่รอบที่ 2 ตอนนี้ครับยังเป็นจวนเมียมาร์คมาเกต โอลิเวล่านาคากามิครับ แซงเสียบใน บียเลสขึ้นมา โค้ง4ครับ โอ้สวยงามฮะ แซงบิญาเลสขึ้นมา ขึ้นมาเป็นอันดับ5ตามหลังนาคางามิ LCR Honda อิเดมิสึฮะ จะแซงนาคางามิได้ป่ะครับจะขึ้นไปเป็นอันดับ1หรือ2หรือ3ได้ป่ะสำหรับซาโก้สนามนี้ครับ ยังเหลืออีก4รอบการแข่งขันนะครับ โอ้โห ทำเวลาเร็วสุดตอนนี้ครับ เป็นซูซูกิครับ ผู้นำอยู่ตอนนี้ครับ 0.5 วิครับ 0.4 วิโอ้โห มาตินครับล้มไปฮะ โอ้โห แซงโอลิเวล่าขึ้นมาครับ ตอนนี้ยังตามมาเกต จวนเมียฮะ จังหวะนี้ครับโอ้โหเปิดคันเร่งออกมาครับ แซงมาเกตจวนเมียอีกคันได้แล้วโอ้โหแซง2ครับ ตาโก้ครับทำเวลาเร็วสุดตอนนี้ครับ ขึ้นมานำได้สำเร็จครับตอนนี้ครับ มาเกตขึ้นมาเป็นอันดับที่2ตามด้วยจวนเมียอันดับ3ฮะ โหมาดีจริงครับซาโก้ปีนี้ครับ โอ้โห 0.5 วิครับตอนนี้นำอยู่ครับ กับมาร์คมาเกตฮะอยู่อันดับ2ตอนนี้ครับ โอ้โหซาโก้ครับโอ้โห น่าเสียดายครับท่านผู้ชมครับโอ้โหล้มรุนแรงมากครับ